สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดน เลิกเรียนถึงบ้านแล้ว ชมนกชมไม้ยังทันอยู่นะคะ สว่างไสวัยนกน้อยก็ยังอยู่นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ Hello everybody, welcome to Saranya Thaemphudsa หญิงไทยในสวีเดน Is cool looking looking the bird on afternoon. นกน้อยนะคะ อันนี้ก็ ท่านกุ๊กแส ขณะนี้เวลาก็ สิบหกนาฬิกากับสิบเจ็ดนาที สี่โมงเย็นกับอีกสิบเจ็ดนาทีนะคะ มาถึงบ้านแล้วก็ไล่เลยค่ะ ชมนกชมไม้ด้วยกันนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ แวะมาเป็นกำลังใจให้นกน้อย ดูตะวันยามเย็นนะคะ แสงแดด เลิกเรียนแล้วนะคะ เลิกเรียนแล้วค่ะ ถึงบ้านนะคะ ชมนกชมไม้ ย้ายที่ให้อาหารนกนะคะ สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านนะคะ เข้ามา มาแล้วมาแล้วหนึ่งท่านนะคะ ชมนกชมไม้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ให้เมล็ด ถั่วลิสงนะคะ กับนกเนาะซื้อมานะคะ เป็นอาหารนกนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นท่าน ท่านทีตะ มาแล้วค่ะ สามท่านนะคะ มาชมนกด้วยกันยังทันอยู่นะคะ ยังสว่างอยู่ คิดถึงนกมากๆเลยค่ะ นั่งอยู่ที่โรงเรียนทั้งวันเลยนะคะ คิดถึงนกน้อย <laughs> Welcome, welcome. Hello, hello. Is it Luleå, Sweden? Thank you, thank you. Come to me.
มาแล้วมาแล้วค่ะสิบท่านนะคะขณะนี้เนาะขอบพระคุณนะคะกำลังใจ โอ้ยี่สิบหกท่าน โอ้ดูดูดูนกน้อยนะคะนกน้อยนกน้อย นกน้อยสวีเดนโอ้มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะยี่สิบหกท่านนะคะขอบพระคุณมากๆ เอา จับ อ่านกนกก็มาเป็นใจนะคะ ยี่สิบเก้าท่านนะคะขอบพระคุณค่ะเนาะ เลิกเรียนนะคะคิดถึงนก ชมนกชมไม้ยามเย็นสวีเดน ชมนกชมไม้ยามเย็นสวีเดน เพราะว่าอ่ามาแล้วค่ะห้าสิบท่านนะคะ เออเพราะว่าเมล็ดทานตะวันร่วงอยู่ตรงนั้นนะคะเขาก็เลยสรัญญาไปเปลี่ยนเนาะไปเปลี่ยนให้อาหารนะคะ น้องก็ลอกมา จัดการเมื่อเช้านี้ มาแล้วค่ะหกสิบกำลังใจร้อยล้านดวงใจ หกสิบ ล้านดวงใจนะคะ Thank you thank you welcome to me everybody thank you very much we can looking looking ว้าวว้าวว้าวมาแล้วมาแล้วนกน้อยก็ยังอยู่นะคะ Looking looking see it the bird มาแล้วค่ะเจ็ดสิบเก้าท่านนะคะหลังไหลเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยค่ะ ขณะนี้ก็สี่โมงเย็นกับยี่สิบสองนาทีโอ้ แปดสิบเอ็ดท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ อยู่เป็นกำลังใจสัก นั่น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  ดูเขาดีใจนะคะ นกน้อย มาแล้วค่ะ นกน้อย นกน้อยเมืองหนาวนะคะ โอ้ ฮัลโหล โอ้ I'm sorry เอฮัลโหล I'm sorry ลืมเปิดเสียงนะคะ ขอโทษ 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 ไม่มีคนทักเนาะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ เลิกเรียนถึงบ้านนะคะ ชมนกชมไม้ด้วยกันนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้าท่านเมื่อกี้นี้นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ ไม่ได้เปิดเสียงตั้งห้าหกนาทีนะคะ ลืมนะคะ ลืมเช็คโทรศัพท์ เพราะว่าไปนั่งเรียนก็ต้องใช้โทรศัพท์นะคะ ก็เลยต้องปิดเสียงค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียง อ่ามาแล้วมาแล้วนกน้อยน่ารักน่ารัก อ่ามาแล้วค่ะ หนูยัง อ๋อ ดูเขาดีใจกันมากเลยนะคะ Thank you, thank you. Come to me. Welcome, welcome to Saranya. มาแล้วค่ะ ท่านทีตานะคะ ท่านทีตา เอ็นทีตา เดี๋ยวจอดไปตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวว้าวว้าวดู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  ว้าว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 นะคะ สี่โมงเย็นแล้ว ก็ยังสว่างอยู่นะคะ ช่วงนี้ สว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันละ สว่างเรื่อยๆ วันละชั่วโมงนะคะ กุจิงกุจิงกุจิง <laughs> มีขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ Thank you, thank you. นกน้อย ก็ยังอยู่เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ ว้า Domherrarna har kommit igen. Hoppas det inte blir snö, ja. Hej, hej. Den här Luleå Sweden. Jag hoppas att nu, nu ser ni att, att domherrarna. Oj, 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 lilla gumman har bittไปแล้ว Oj, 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 vad många domherrarna. Titta. Oh my God, fina, but men de kommer med snön. <laughs> De brukar kalla om domherrarna är på mark. Då, då kommer snön. Oj, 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 vad vackert. ไปนู่นแล้วค่ะ โอ้ ไปนู่นแล้ว โอ้ herregud, vad vack, vackra fåglarna. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vackra fåglarna. โอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยโอ้ย ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาเป็นกำลังใจให้สรัญญาเนาะ หญิงไทยในสวีเดนเลิกเรียนก็ดึงถึงบ้านเลยนะคะ คิดถึงนกน้อยมากๆ คิดถึงทุกท่านด้วยนะคะ คิดถึง ทุกทุกท่านทุกกำลังใจ คิดถึงท่านผู้ชมทุกท่านและก็ขอบพระคุณนะคะ อากาศวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แดด แดดอ่อนๆยามเย็น ว้าว นกเขาหยอกล้อกันนะคะ ว้าว ไปละ อยากเข้ากล้องนะคะ นกน้อยก็อยากเข้ากล้อง อากาศนะคะ อากาศยามเย็น แสงตะวัน แสงพระอาทิตย์ยามเย็นนะคะ นกน้อยก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทาย เข้ามาเป็นกำลังใจให้สรัญญาเนาะ Tusen tack för att ni kom förbi och titta på fåglarna och lite natur i närheten hemma hos mig. Thank you everybody. We see next time. ขอบคุณนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ bye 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 ขอบคุณค่ะ Thank you, thank you.